สุดเพิ่งเป็นวันเกิดอายุยี่สิบสี่ใช่ไหมเพิ่งผ่านไปอ่า
ครับผมยี่สิบสี่ครับ
Happy Birthday สิ Happy Birthday คนเลย Happy Birthday อย่างงี้
ขอบคุณนะครับ
อ่าเพิ่งผ่านไปนะครับหลังจากอายุยี่สิบสี่ไปแล้วเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับแบบมี goal อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นในชีวิตบ้างไหม
อืมถ้าตอนนี้เหรอครับ
อืม
ก็ผมไม่ได้ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรแบบใหญ่โตเลยคือผมคิดแค่ว่าผมจะ อ่ะปีปีหน้าที่จะถึงเนี้ยมันเป็นมันจะมีมันจะมีซีรีส์คู่ของผมของวินนี่สตางค์มาถูกไหมครับผมก็
อืม
ตั้งเป้าหมายว่าผมจะ อ่าพัฒนาทุกอย่างแล้วกันแล้วก็อ่าทำให้ดีที่สุด แบบว่า คือจะสู้กับสตางค์ไปอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมมันก็เหมือนด่านมันเหมือนด่านใหม่ที่แบบว่าเออเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเหนื่อยขึ้น
อืม
ต้องทำการบ้านหนักมากขึ้นอะไรเงี้ยครับต้องดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยก็ ผมก็ตั้งใจว่าก็จะจับมือกับสตางค์แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดเนี่ยนะครับ
อืมทำด้วยกันเฉยๆไม่ได้เหรอทำไมต้องจับมือกันด้วยคือ
อ้าวเราต้องไปด้วยกันไงเราต้องไปด้วยกัน
อ๋อคือไปด้วยกันมันไปได้ไกลอะเนาะใช่ไหมอ่ะทีนี้อยากรู้นะครับว่าคือช่วงวันเกิดเนาะก็จะมีหลายๆคนแบบขอให้มีความสุขมากๆนะโตขึ้นอีกขั้นแล้วอย่างเงี้ยในปีเนี้ยครับพี่วินนี่คิดว่าความสุขของพี่วินนี่มันหน้าตาประมาณไหน
หน้าตาธรรมดามากครับ
อืม
หน้าตาธรรมดามากๆเลยแค่ผมได้ แค่ผมได้นอนหรือแค่ผมได้ แค่ผมได้นอนหรือว่าได้อยู่กับลูกหรือว่าเออได้เนี่ยได้มาเจอไม่ว่าจะเพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่ที่ทำงานหรือว่ามาเจอแฟนๆเนี่ยก็ความสุขผมแล้วมัน simple มากๆครับผม
อืม แล้วคิดว่าจากวันนี้ไงครับ เอ่อผ่านไปอีกสักห้าปีหรือสิบปีอย่างเงี้ยความสุขของเรามันจะหน้าตาเปลี่ยนไปไหม
ยังมองไม่ออกเลยอะแต่ว่าแต่ว่า มันก็คง เป็นแบบนี้แหละครับมันก็คงเป็นเป็นเป็นอ่าคนรอบตัวเหมือนเดิมเป็นเป็น เป็นคนที่หวังดีกับเราแล้วก็คนที่แบบว่ามีความรักให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันอาจจะ มากขึ้นหรือน้อยลงก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่าก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้ครับ
จะน้อยลงไหมอ่ะจะยังอยู่ไหมอ่ะ ไม่น้อยลงแน่นอนนะครับผมอ่ะ